สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาพบกับอโกลนีมาอีกตัวหนึ่งค่ะที่นักสะสมตามหาค่ะ หายากใช้เวลาในการรอนานค่ะเนี่ยค่ะ มรดกไทยค่ะ เนี่ยค่ะมรดกไทยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีสีคล้ายกันกับอเมทิสค่ะแต่ว่าลักษณะใบของน้องกับแกนกลางใบเนี่ยค่ะ จะคนละอย่างกันค่ะเนี่ยค่ะ บนใบของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นพื้นสีชมพูค่ะเนี่ยค่ะแต่งแต้มด้วยสีเขียวเข้มค่ะเนี่ยค่ะ ปลายที่อยู่บนใบเนี่ยค่ะขอบใบก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ แกนกลางใบสีเขียวเข้มเส้นก้างปลาก็สีเขียวเข้มค่ะแล้วก็ตัดด้วยสีชมพูอมม่วงบนพื้นใบนี่ค่ะสวยมากสมกับรอคอยจริงๆค่ะเนี่ยค่ะก็ถ้าใบที่กัดสีออกชมพูเยอะหน่อยเนี่ยค่ะก็จะสวยลักษณะใบของเขาเนี่ยเป็นร่องๆร่องๆเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะด้านใต้ใบค่ะใต้ใบก็จะเหมือนกับด้านบนค่ะเพียงแต่เส้นแกนกลางใบของด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะเนี่ยค่ะ จะเข้มเฉพาะส่วนที่ติดกับก้านใบค่ะเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ <laughs> ทุกต้นจะต้องบอกว่าสวยค่ะเพราะตัวเองชอบตัวเองรักเนาะ ก็มองว่า เป็นไม้สวยๆไม้ที่สะสมอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เอามาทำคลิปแบ่งเพื่อนๆพี่ๆดูกันค่ะเนี่ยค่ะ มันมีความสวยสวยแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอะค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ เส้น โอ้ยโทษค่ะมาดูที่ลำต้นของเขาค่ะเนี่ยลำต้นของเขาจะต่างจากอเมทิสจะเป็นกาบขึ้นมาแต่ว่ามรดกไทยเนี่ยค่ะจะเป็นก้านขึ้นมาเลยเนี่ยค่ะเป็นก้านออกจากโคนต้นนะคะเนี่ยค่ะ สีเขียวเข้มแล้วก็ ลักษณะของก้านก็ไม่ถึงกับกลมดิกค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะจะเห็นเนาะว่ามันมี เหมือนรอยเอามีดเฉือนๆนะคะ ไม่กลมซะทีเดียวเนี่ยค่ะเอามือไปบังมือก็ย้ายใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะ สวย สวยมาก สมก็รอคอยค่ะ จึงมาแบ่งเพื่อนๆดูนี่ก็เป็นไม้สะสมอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ยังไม่มีแบ่งค่ะเพิ่งได้มาต้นเดียวค่ะได้มาอย่างละต้นค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะสวยแบบนี้นี่เองค่ะ เมื่อก่อนก็จะเห็นแต่คนเขาโพสต์กันค่ะในกลุ่มอโกลนีมาคนนู้นก็ตามหาคนนี้ก็ตามหาเอ้ยเราก็เลยอยากรู้ว่า เขาคือใครเขาเป็นยังไงทำไมเขาตามหากันเยอะเนี่ยค่ะ ก็ไปเห็นจากแอดมินเพจเขาโพสต์ค่ะ มีอเมทิสมีมรดกไทย มี เขาจะแยกออกเป็นหลายชื่ออยู่ค่ะ 3-4 ชื่อ แต่ที่เอาที่ชัวร์ๆเลยยังไม่แตกแขนงออกไป ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาโพสต์ เอามาทำคลิป เล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆฟังอย่างนี้นะคะ ตอนนี้คือถือว่าเป็นมรดกไทยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะสวยแบบนี้ สีชมพูอมม่วงค่ะ เนี่ยค่ะ ลำต้นของเขาจะเป็นก้านค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นก้านขึ้นมาเลยค่ะ จะไม่เป็นกาบค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาเทียบกันระหว่างอเมทิสกับอโกลนีมามรดกไทยเนี่ยค่ะ ว่าเขามีส่วนแตกต่าง มีส่วนคล้ายกันตรงไหนค่ะ ตอนนี้ดูเดี่ยวๆไปก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ สวย ไม้นี้ที่ค้ำเอาไว้เพราะว่าอยากให้ใบเขาตั้งอยู่ทรงไวๆค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นลักษณะใบตกค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลยเข้าเฝือกให้เขานิดนึง <laughs> เนี่ยค่ะ <laughs> มาดูด้านวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกนี่ก็เหมือนกันค่ะ ได้รับคำบอกกล่าวจากคนที่ส่งต่อเนี่ยบอกว่าเขาต้องมีดินนิดหน่อยนะ ก็ใช้ ใบก้ามปูที่ย่อยสลายแล้วค่ะ มาแทนดินค่ะ แล้วก็ผสมด้วยใบก้ามปูหมักหยาบ แล้วก็ใบ กาบมะพร้าวสับ แล้วก็เพอร์ไลท์ค่ะ เพื่อให้ดินเขาโปร่งค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงว่าจะเป็นดินแต่ก็ให้เป็นที่โปร่งไว้ก่อนค่ะ เพราะว่า ได้มายาก หามายาก จึงต้องระวังเรื่องความชื้นหน่อยค่ะ กลัวรากเขาจะเสียค่ะ กลัวรากเขาจะเสียหายค่ะ เนี่ยค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็ เห็นบอก ได้รับข้อมูลจากหลายๆทางอะเนาะ บอกว่า ไม้เนี่ยถ้าให้น้ำแบบ สม่ำเสมอ ชื้นเกินไปเนี่ยค่ะ จะกัดสีไม่ค่อยสวย ถ้าเขาอยู่แบบ ได้น้ำบ้าง ได้แห้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะกัดสีสวยค่ะ ก็ไม่รู้เท็จจริงยังไง ก็เลยลองดูแต่ว่าในทางวัสดุปลูก แห้งยังมีอมความชื้นอยู่บ้างเนี่ย ก็ ดีกับอโกลนีมาอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่เสี่ยงกับรากเน่าค่ะ ก็ทำทุกอย่างบนความพอดีแหละค่ะ ก็ได้มายากเนาะ หายากก็ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ กระถางมาเรื่องกระถางนี่ก็เหมือนกันค่ะ ก็เลือกกระถาง8นิ้วทรงเตี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะพยายามไม่เลือกทรงสูงเหมือนตอนกระถางหายากแล้วค่ะ ณ ตอนนั้นหาได้ยังไงก็ต้องเอาค่ะ เพราะว่ากลัวเรื่องการอุ้มน้ำ เพราะกระถางทรงสูงก็ต้องใส่วัสดุเยอะ วัสดุปลูกเยอะก็อุ้มน้ำเยอะค่ะ คือกลัวเกินความต้องการของเขาค่ะ เรื่องกระถางก็จะเน้นเนี่ยให้สมดุลกับไซส์ของต้นไม้เรา แล้วก็ก้นกระถางเนี่ยค่ะ ก็จะเน้นว่าก้นกระถางจะต้องกว้างพอควร ไอ้แบบทีๆแบบตะแกรงไม่เอาค่ะ ที่สวนไม่เลือกเลยเลยค่ะ ต่อให้สวยยังไงก็ไม่เลือกค่ะ แล้วก็วัสดุปลูกเนี่ยจะลืม ไม่ได้เลยคือมูลไส้เดือนค่ะ จะผสมทุกครั้งที่ปลูกว่า เพราะว่ามันดีมีประโยชน์นะคะ ทั้งปรับสภาพดิน ทั้งเป็นปุ๋ยบำรุง ทั้ง บำรุงได้ ทั้งบำรุงทั้งสี ทั้งต้น ทั้งเขาให้แข็งแรงละค่ะ เพราะว่า สังเกตดูอะ พอผสม สมมุติว่าได้ต้นไม้ที่เหมือนสีไม่สดใสมาเนี่ยค่ะ พอมาเจอมูลไส้เดือนที่ผสมกับวัสดุปลูกเนี่ยค่ะ เขาจะสีสดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ไม่ได้โม้นะคะ เรื่องจริงค่ะ ลองดูแล้วค่ะ ถึงยึดปฏิบัติมาอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านแสง แสงเนี่ยก็ให้อยู่แดดรำไรค่ะ แม้จะอยู่ใต้หลังคาใส แดดก็ยังทะลุได้เนาะ ก็ทางสวนก็จะมีสแลนพรางอีกรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนที่เห็นด้านข้างเนี่ยไม่ใช่อะไรกันแมวค่ะ แมวเยอะ แมวจรเยอะค่ะ กลัวเขาเข้ามาในนี้บ้านเรามีหมา เดี๋ยวมาไล่กันต้นไม้พังค่ะ ก็เลยกันรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อให้ไม้เราปลอดภัยค่ะ แล้วก็เรื่องน้ำก็ให้ 2 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ หรืออาทิตย์ละ2ครั้งนี่แหละค่ะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ไม่ชื้นมาก ไม่ถึงกับแห้งค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เข้าวันที่2แล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องรดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ การรดของเราก็เอาง่ายๆ สายยางเลยค่ะ เปิดเบาๆ เปิดเบาๆ ค่อยๆหยอดกระถางไปค่ะ เพราะว่าเยอะมาหิ้ว บัวไม่ไหวค่ะ ปวดแขน เพราะแขนก็ไหล่ก็มีปัญหาค่ะ ก็เลยอาศัยสายยางนี่แหละค่ะ สายยางก็ไม่ได้ลากยาวซะทีเดียว ก็จะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาค่ะ ฝั่งนี้ก็จะ มีลากได้ระดับหนึ่ง ฝั่งซ้ายนู่นก็จะมีอีกระดับหนึ่ง หน้าบ้านก็จะมีอีก คือหลายจุดหน่อยค่ะ จะได้ไม่ลากเพื่อ ถ้าลากยาวเนี่ยกลัวมันจะไปพาดเอากระถางอื่น ล้มหรือหักเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระวังค่ะ ทำทุกอย่างบนความระมัดระวังอะค่ะ เพราะว่าไม้กว่าเราจะเลี้ยงมาโตได้เนี่ย ก็ใช้เวลา ในการดูแลเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ เรื่องการให้ปุ๋ยก็มีทั้ง ตอนเริ่มปลูกนี่ค่ะ ก็ลงออสโมโคสแหละค่ะ สูตรเสมอ 13 13 13 ค่ะ ที่ใช้อยู่ก็วิธีก็เนี่ยค่ะ ขึ้นมาสักยังไม่ถึงครึ่งกระถางค่อนๆหน่อยก็จะโรยรอบนึง แต่ไม่ให้โดนรากนะคะ จะอยู่รอบกระถางรอบนอก ติดชิดกระถางเลย แล้วก็ก่อนจะถึงขอบกระถางนะก็จะโรยอีกรอบนึงค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เอาวัสดุปลูกกลบๆถ้ามาโรยด้านบนเนี่ยการรดน้ำของเราก็รดเพื่อพ่อไม่ให้ชื้นมาก ก็รดแล้วถ้าเกิดเอาวางด้านบนน้ำก็ราดผ่านไปก่อนเพราะปุ๋ยยังไม่ได้ละลายเลยค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่ใต้วัสดุปลูกเนี่ย อย่างน้อยความชื้นมันก็ยังสัมผัสมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูดซึมหรือละลาย รากไม้ก็ทันดูดซึมเอาไปใช้ได้ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ก็คือ หลักเกณฑ์นี้หรือสูตรนี้ก็ได้มาจากผู้ใหญ่ที่เขามีความชำนาญในการใช้ปุ๋ยดูแลต้นไม้นี่ค่ะ แนะนำบอกว่าอย่าไปวางก้นกระถางซะทีเดียว ก้นกระถางน้ำราดลงไปมันก็น้ำปุ๋ยมันก็ไหลลงไปพร้อมกับน้ำเพราะฉะนั้น ลองปุ๋ยทำปุ๋ยเนี่ยยังไงก็ให้มันอยู่พ้นก้นกระถางขึ้นมาสักกลางกลางกระถางหรือว่าใกล้จะถึงขอบกระถางเนี่ยค่ะ ค่อยเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปลงก้นกระถางซะทีเดียวเขาก็บอกเงี้ยค่ะ ก็ยึดแบบนั้นมา เพราะว่าผู้ใหญ่เขาแนะนำเนาะเขามีความชำนาญด้านการใช้ปุ๋ยเป็นถึงปราชญ์นะคะแล้วก็ ทำตามเขาแหละค่ะ แล้วก็ปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งธาตุหลักธาตุรอง อาหารเสริมต่างๆเนี่ยค่ะอโกลนีมาก็จำเป็นเหมือนคนเนี่ยค่ะ ก็มีทั้งแบบผสมน้ำพ่นหรือเป็นแบบเม็ดค่ะ เอามาโรยๆเป็นระยะ ให้เขาดูแลเขาสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นด้านแมลงหนอนเนี่ยค่ะ ก็ต้องหมั่นดูนะคะ ตอนนี้เพลี้ยแป้งก็เยอะค่ะ เพลี้ยแป้ง หน้าแล้งหน้าอะไรเนี่ย เพลี้ยแป้งเยอะเหมือนกันค่ะ ก็เมื่อเช้านี่ก็อยู่ที่ต้นฝรั่งค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เอาแป้งหมาผสมน้ำยาสระผมหมาผสมน้ำฉีดให้เขาเปียกก่อนค่ะ แล้วก็ตัดออกไปค่ะ ทำลายแหล่งที่อยู่เขาค่ะ ต้นฝรั่งเนี่ยใบ พวกเพลี้ยแป้งชอบมาเกาะมาจับค่ะ เอาไปแล้วค่ะ เอาออกไปเพราะกลัวค่ะ บินได้ด้วยค่ะ เพลี้ยแป้ง มีปีกบินว่อนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ฝากการดูแลอโกลนีมา การเลือกวัสดุปลูก การเลือกกระถางสำหรับปลูกไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าจะหาคลิปดีๆมานำเสนอค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ช่องทางในการติดต่อนะคะ ก็มีช่อง YouTube อุไรสวนไม้มงคลนี่แหละค่ะ แล้วก็เพจก็เป็นอุไรสวนไม้มงคลชื่อเดียวกันกับช่องค่ะ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็เป็นพรหมผลอุไรสะกดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ พรหมผลก็ PROMPHOL อุไรก็ URAI ค่ะ แล้วก็เบอร์โทร 170507 ค่ะ ติดต่อเข้ามาค่ะ อาจจะตอบช้าตอบเร็วบ้าง ก็จะพยายามตอบให้ครบค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ